แต่พอไตเติ้ลขึ้นคำว่าพระพุทธเจ้าอาจารย์ ผมแปลความหมายนั้นได้
เออ
ทั้งๆที่สมองผมเนี่ย
เออ
มันรวนมากเลยนะอาจารย์ แต่มันแปลความหมายนั้นได้
เออ
แสดงว่าผมไม่ได้ใช้ความจำสิอาจารย์
ได้ อ่า
ผมใช้ความรู้สึกอย่างเดียวในการเห็นนะ
อ่าก็แค่นั้นแหละ
แล้ว
สภาพจิตใจอ่ะมันยังปกติ
ครับ ไม่งั้นผมแปลไม่ออกหรอกอาจารย์
เออ เออนั่นสิ แต่บางทีสมองเนี่ยมันคล้ายๆกับ
โอ้โฮ
อย่างอย่างตอนที่มันป่วยอ่ะมันก็ยังทำงานไม่ชัดเจนอ่ะ
ครับ ครับ ครับอาจารย์
ทำงานไม่ปกติ
โอ้ ตอนนั้นน่ะ
นะ
ผมคุยกับอาจารย์ไม่รู้เรื่องเลย
เออนั่นสิมันเพราะไอ้ไอ้หน่วยคล้ายๆหน่วยความจำอ่ะ
ผมบอกเลย มันรวนอาจารย์ มันเสียหมดเลย
เออมันรวน
ครับ
เออ
มันกำลังพักฟื้นอยู่ตอนนั้นน่ะ
เออเออ
ผมอะเหมือนเด็กเลยอาจารย์ตอนนั้นน่ะภรรยาผมเนี่ยต้องคอยสอนผม
อ่า เออ
ว่าให้ผมทำอะไร แล้วผมอะถามเขาว่าเราเจอกันยังไงอะไรยังไง
เออ
ผมจำเขาไม่ได้อาจารย์
นั่นแหละแต่ว่าสติสติปัญญาเนี่ยยังใช้ได้
ครับ
แต่สมองมันไม่ชัดเจนท่านเอง
อืม
มันเสื่อมไปเป็นบางครั้ง
ครับ ครับ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาปกติธรรมดา
ครับ นี่ดีนะครับอาจารย์ เรื่องนี้ผ่านมา สิบสอง ปีแล้ว ผมก็เลยมั่นใจในสมองผมตอนนี้
อ่า ทีนี้ อ่าทีนี้ทีนี้ลองลองดูเวลาที่มันระลึกทีแรกอะ
ครับ ครับ
สติกับสัญญาเนี่ยมันมันมันมาด้วยกัน
สติ
สัญญามันจำไว้แล้วสติมันก็จะระลึกได้ถึงเรื่องอดีตกี่สิบปีก็แล้วแต่
อืม
ตอนที่ระลึกทีแรกอ่ะ
ครับ ครับ
มันเป็นสติ
ครับ
แล้วก็สัญญามันก็จำไว้ แล้วสติมันก็จะระลึกได้และเหตุการณ์ต่างๆมโนภาพต่างๆอะไรสัญญาเนี่ยมันจำ
อ๋อ ม อ๋อ มันก็จะผุดออกมา
เอ่อมันผุดขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ
ใช้คำว่าผุดขึ้นมาก็ได้ครับ
ครับ ครับ
เนี่ยแล้วต่อมามันมีตัวอีกอันขึ้นมาไอ้ตัวที่ผุดขึ้นมาแล้วรู้
คือ ครับ
ตัวนี้คือสติ
คือตัวสติ
อ่า
รับรู้ในเรื่องเหตุการณ์นั้น
ไอ้เรื่องเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วกี่สิบปีก็แล้วแต่
อาครับ ครับ ๆอ๋อ มันรับรู้เลย
อ่ามันจะมารับรู้ตัวสติตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันจะผุดขึ้นมารู้เรียกว่าสติอ่ะตัวสติมันจะระลึกขึ้นมาได้
อ๋อ ครับๆ ครับ
ใช่ไหม
ผมจำที่ไอ้ขนมเปี๊ยะเมื่อกี้นี้ได้ใช่
อ่า <laughs> แต่ว่าสัญญาเนี่ยมันจำไว้แล้วแต่ว่าถ้าไม่มีสติอ่ะมันก็เหมือนกับลืมไป
ๆ อาจารย์ แล้วสติมันรับรู้ใช่ อ๋อ จริง ๆ แต่เราไม่เคยลืม
ไม่มันไม่มันทีนี้
มัน ออือ
จะเทียบเคียงให้เห็นว่าไม่ใช่มันไม่ลืมอ่ะสัญญาเนี่ยมันจำไว้เฉยๆมันมันมันไม่รู้มันระลึกไม่ได้
อ๋อ มัน มันมีหน้าที่จำอย่างเดียว
จำอย่างเดียวใช่หน่วยคัวามจำจำอย่างเดียว
คร บๆ อาจำอย่างเดียว มันเป็น memory จำอย่างเดียว
เอ อ
ฉันไม่รู้เรื่องอะไร
เออฉันไม่รู้กับแกหรอกแต่เวลาใดที่มีสติแล้วมันระลึกได้ไอ้สัญญาตัวเก่านั้นมันก็ขึ้นมาพร้อมกัน
ครับ อ๋อตัวนี้มันก็ผุดออกมา อ๋อ
เออมันไอ้ไอ้มันผุดรู้ขึ้นมาตรงเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยผุดรู้แต่ตอนแรกๆอ่ะมันจะผุดขึ้นมาเฉยๆนะฮะแต่สัญญาอดีตมันจะผุดขึ้นมาแล้วมันมีตัวผุดแล้วรู้ตัวเนี้ย
ครับ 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 ๆ ๆ
สติตัวเนี้ยมันจะระลึกรู้ขึ้นมา
ผม
แล้วแล้วต่อมามันมีการปรุงแต่งอีก พอมันผุดรู้แล้วปรุงแต่ง
ใช่ใช่อาจารย์เพราะว่าผม
ไอ้ปรุงแต่งตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวที่ผุดรู้ที่แรกแล้ว
มันเป็น
มันไปคิดนึกปรุงแต่งแล้ว
อีกช็อตหนึ่งแล้ว
เอาสัญเอออีกช็อตหนึ่งสัญญาอดีตนะมันขึ้นมาทีแรก
ครับ
แล้วต่อมามันมันมันมาปัจจุบันแล้ว
ครับ
แล้วมันเหมือนกับภาพหรือว่าเสียงหรือว่าอะไรต่างๆในอดีตนะมันเหมือนกับขึ้นมา
ใช่ใช่อาจารย์
สัญญาอดีตมันจำได้แบบไหนมาไอ้ไอ้ไอ้พอมาปัจจุบันมันก็ปรุงแต่งแต่ตอนเนี้ย สติจะมีหรือไม่มีนะ มันอีกอีกเรื่องนะแต่ตอนแรกก็มีมาแล้วแต่ต่อมามันคิดนึกปรุงแต่งตัวเนี้ยเป็นเรื่องราวแล้ว
อืม
ตัวเนี้ยอาจจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้
อ๋อ
นะ
โอ้อาจารย์อาจารย์ย่อยซะแบบผมเห็นเลยเมื่อกี้เนี่ยไอ้คำว่าขนบตุ๊บตับของผมเนี่ยมันอาการมันเป็นอย่างที่อาจารย์บอกเลยทุ่กอย่างเลย
อ่า เออ ใช แต่ทีนี้พอพอถ้าสติมีคือยังไงเอาก็มารู้มารู้อาการที่กำลัง คิดนึกปรุงแต่งมีมโนภาพความรู้สึกตรงนั้นนะหรือว่ามารู้ปัจจุบันตรงนี้
ครับ ครับ
แล้วมันจะเทียบเคียงให้เห็นว่าไอ้เมื่อกี้ที่มันผุดขึ้นมาเป็นอดีตก็อันหนึ่งไอ้ที่มารู้ปัจจุบันนี่ก็อันหนึ่งเนี่ยสัญญาปัจจุบันก็มาสติก็มา
ครับ แล้วมันก็จะปล่อย แล้วมันก็จะปล่อย
อ่ามันก็จะ มารู้ว่าอดีตก็อย่างหนึ่งความรู้สึกมันอย่างหนึ่ง
ครับครับมันผ่านไปแล้ว
พอปัจจุบันก็อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
เนี่ยแล้วต่อมาก็จะมารู้เนื้อรู้ตัวปัจจุบัน อดีตจะเกิดก็รู้เท่านั้นแหละ
ครับ
แล้วรู้แล้วก็จบไป
ครับ
แล้วทีแรกมันมีปรุงแต่งก่อนแต่ต่อมาพอรู้แล้วก็ ไม่ไม่ไม่ปรุงแต่งต่อก็ได้ เนี่ยอย่างเนี้ยลองลองเช่นเราสัญญาอดีตแล้วก็นึกมันขึ้นมา
อืม ครับ
ก็รู้แค่นั้นแหละ
ครับ
สติก็ระลึกรู้แล้วก็มารู้ปัจจุบัน
อ๋อ
มันก็จะเทียบเคียงได้ว่าไอ้สัญญาอดีตเมื่อกี้ก็อย่างหนึ่ง
ครับ
เนี่ยไอ้ที่มาปัจจุบันนี้ก็อย่างหนึ่ง
ครับ
เนี่ยพอมาเสียงได้ยินเสียงนกร้องใช่ไหม
ได้ยินครับได้ยินครับ
เนี่ยก็มาปัจจุบันอดีตก็ไม่มีแล้ว
อืม
มันก็ผ่านไปอย่างนี้แหละแล้วสัญญาปัจจุบันตัวนี้มันก็จำใหม่
ครับ
จำที่ดีๆไว้ใหม่นะ
อาจารย์มันค่อนข้างลึกมากเลยนะตอนตัวเนี้ย
โอ้ตัวนี้ มันละเอียดอ่อนเพราะจิตเนี่ยมันเกิดกับจิตทุกดวง
ครับ
นะฮะสัญญาเกิดกับจิตทุกดวง
ครับ
ทั้งกุศลอกุศลทั้งวิบากกิริยาอะไรพวกนี้มันเกิดหมด มันเกิดร่วมกันทีนี้แต่ถ้าหากว่าเราสั่งสมไว้ใหม่
อืม ครับ
นะ ที่เป็นกุศลตัวเนี้ยสัญญาตัวนี้ก็จะจำได้
อืม
เนี่ยเรื่องความรู้สึกตัวเป็นยังไงสัญญามันก็มาด้วย
ครับ อ๋อ
สติก็มาด้วย
ครับครับ
ปัญญาก็มาด้วย
ครับครับ
เนี่ยนะแล้วเนี่ยเรามาฝึกตรงนี้แหละ
อ๋อผมจำผมจำความรู้สึกตรงนี้ได้อาจารย์ผมจะเล่าให้ฟัง
อ่า
ตอนนั้นผมอยู่วัดเขาสนามชัย มมีคนมาถามอาจารย์ว่าเป็นไงบ้างอาอาจารย์อาจารย์บุญชูท่านน่ะสบายดีไหมสุขภาพท่านยังแข็งแรงอยู่ไหม
อ่า
ทันทีที่พระรูปนั้นน่ะถามถึงอาจารย์น่ะ
อ่า
ผมอะผุดขึ้นมาเลย
อ่า
ผุดแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ผมอะเรียนเรียนธรรมะกับอาจารย์แปลกมากเลยแต่ผม
อ่า
ผมจำความ ความรู้สึกนี้ได้แบบ
อ่า
พึบขึ้นมาเหมือนผมอะกำลังย้อนกลับมาอยู่ที่เนี่ย แต่ว่ามันแป๊บเดียวนะอาจารย์แล้วผม
อ่า นั่นแหละสัญญาอดีตแล้วก็สติมันระลึกได้
ครับ
แล้วต่อมามันก็ปรุงแต่ง
ครับ
เรื่องที่จะคุย
ครับ เพราะว่าผมจำ
นะฮะ
จำเรื่องที่อาจารย์สอนผมได้อย่าง
อ่า
อย่างเดียวเลย ตอนนั้นน่ะความ
นะฮะ
ความรู้สึกนั้นน่ะมันเกิดขึ้น ผมก็เลยบอกว่า
นะฮะ
"อ๋อ อาจารย์สบายดีครับ"
อ่าเนี่ยเนี่ยเราเราไปมีคำพูดออกมาปั๊บเนี่ยไอ้สัญญาอดีตตัวนั้นมันก็ผ่านไปแล้ว
ครับ หายหายไป ใช่ใช่ครับ
แล้วสติตัวนั้นที่แรกอ่ะที่มันผุดรู้อ่ะ
ครับ
มันก็ผ่านไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้วต่อมาจะมีหรือไม่มีมีอะไรมีเรื่องราวที่คุย
ครับ ตอน ตอนที่ผมบอกว่า "อาจารย์สบายดีครับ" ตอนนั้นน่ะผมกลับมาอยู่กับปัจจุบันแล้วอาจารย์
อ่านั่นมันอยู่ปัจจุบันแต่ปัจจุบันนั้นมันได้จากอดีตมา
ใช่ ใช่ครับ
เอาอดีตมาที่ผุดรู้ขึ้นมาทีแรกแล้วก็มาปรุงแต่งเป็นเรื่องราว
ครับๆ
นะฮะ
อ๋อ
เนี่ยก็ให้รู้แล้วต่อมาพอจบตรงนั้นแล้วต่อมามีสติก็ได้
ครับ
ถ้าเคยอย่างเงี้ยมารู้สึกตัวก็มาปัจจุบันตรงนี้
ครับ ครับ ใช่ครับ
อดีตก็ผ่านไปมันก็รู้เท่านั้นเองแค่รู้แล้วก็ผ่าน
ใช่ ใช่ครับ โอ้โฮ จิตนี่มันมันซับ
มันมันสะสมไว้ฮะมันสะสมไว้เขาเรียกว่า
มันซับซ้อนมากเลยนะอาจารย์
จิตสั่งสมอารมณ์
ครับ
เนี่ยมันจะสั่งสมตรงนี้ไว้ สะสมอารมณ์อดีตเอาไว้นะฮะ
อ๋อ ครับ
เนี่ยเขาจะสั่งสมเขาจะเก็บเอาไว้ เหมือนเป็นอะไรข้อมูลตรงนี้เขาเก็บไว้หมดนะฮะ
ครับ อ๋อ ทั้งดีและไม่ดีใช่ไหมครับอาจารย์
นะ อ่าทั้งหมดนะฮะ
อ๋อ ทั้งหมดเลยครับ
อ่าแล้วจิตเขาจะสะสม
ครับ
มารู้เฉพาะตรงเนี้ย
ครับ
ให้รู้ว่าเนี่ยอดีตเมื่อกี้ก็ผ่านไป
ครับ
แล้วอดีตที่สิบปียี่สิบปีก็ผ่านไปนะ
ครับ
และไอ้ตัวที่ผุดรู้เนี่ยบางทีมัน อ่าเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องลักษณะของสติก่อน
ครับ
ในมิลินทปัญหามั้งเนี่ยพระนาคเสนเป็นคนตอบพระเจ้ามิลินเป็นคนถามว่าสติมันมีลักษณะเป็นอย่างไรอ่ะ เนี่ยมันมีอยู่อันหนึ่งคือ
อืม
พอไปเห็นอะไรแล้วเนี่ย ไอ้สติตัวนั้นมันสามารถระลึกได้ เนี่ยอย่างท่านที่ท่านเห็นขนมเปี๊ยะเมื่อกี้เนี่ย
ครับ ครับ <chuckles>
แล้วสติก็เกิดได้
ครับ ๆ
เนี่ยที่ผมบอกว่ามีสติคืออย่างนี้มันหมอมันเห็นตัวเนี้ยมันสามารถระลึกได้
อ๋อ
หรือว่าเห็นบุคคลนั้นคล้ายกับบุคคลนี้ เนี่ยอย่างเช่นเอาเห็นคนเนี้ยเหมือนกับคนนั้นเลยหน้าตาเหมือนคนนั้นเนี่ยสติก็จะระลึกได้แบบนั้น
อ๋อ ผมระลึกได้ด้วยบัญญัติครับอาจารย์ ทีแรกอะไอ้ขนมอะ ผมไม่รู้จักชื่อมัน ผมก็เฉย ๆ แต่พออาจารย์บอกชื่อมันน่ะว่า ชื่อขนมเปี๊ยะปุ๊บ เท่านั้นแหละ สัญญาตัวนั้นขึ้นมาเลย ไอ้ตุ๊บตั๊บของผมขึ้นมาเลยทันทีเลยอะ
ใช่แต่ว่ามันมาได้ทั้งสองอย่าง
ครับ
แต่ทีแรกอ่ะมันไม่รู้จักชื่อ
ๆ ใช่ ใช่ครับอาจารย์
แล้วต่อมาผมบอกจึงมีชื่อ
ใช่ครับ
แต่ตัวขนมจริงๆของมันอ่ะมันไม่มีชื่อ
มัน ม มันอยู่ที่คนตั้ง <chuckles>
เออมันอยู่ที่คนตั้งชื่อเนี่ยแต่ว่าที่สติที่จะระลึกได้อ่ะมันต้องมีอารมณ์ตัวเนี้ย
ครับ
ที่เคยผ่านมาแล้วแล้วก็มาเจอกับอารมณ์ปัจจุบันตรงนี้แล้วพอมาเจอกับอันนี้ขนมแบบนี้
ครับ
อ่าเนี่ย
มันถึงระลึกขึ้นมาได้
อ่ามันถึงจะระลึกขึ้นมาได้ว่าเมื่อก่อนนี้เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ขนมเรื่องขนมเรื่องนี้เนี่ยเนี่ยสติจะระลึกตรงนี้มันจะผุดรู้ขึ้นมาอย่างนี้ก่อน
ใช่ใช่ครับ ครับๆอ๋อ ถ้าเปรียบเทียบง่าย ๆ อาจารย์ คือมันต้องบาลันซ์กันอย่างที่อาจารย์บอกอะ ไม่อย่างงั้นเนี่ย
อ่า
ไม่งั้นผมเห็นบัวลอย ผมก็ต้องนึกได้สิ
นั่นนะมันต้องมีลักษณะคล้ายกัน
ใช่ ใช่ครับ
แล้วสติจะระลึกได้แบบนี้
มัน มันมันถึงจะระลึกได้ ใช่ใช่ครับอาจารย์
อ่าอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้นะ
อ๋อ ผมเข้าใจตรงนี้แล้วอาจารย์
นะ
โอ้ สา
อ่าสาธุ
แต่ผมชอบคำพูดอาจารย์อยู่คำหนึ่งอะ อาจารย์บอกว่า "ตอนนี้ไม่มีใครมาตีท่านแล้ว" อาจารย์รู้ไหมว่า
เออ
พออาจารย์พูดคำนี้ปุ๊บนะ จิตมันปล่อยเลยนะ
ก็ใช่
มันปล่อยเหมือนกับว่ามันกลับมาปัจจุบันเลยอะมันปล่อย
อ่า
ปล่อยอารมณ์ ปล่อยความรู้สึกทั้งหมดอะ
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนมันเคยไปอะไรไปยึดติดกับเรื่องเหล่านั้น
มันถูกปล่อยออกไปอะ ครับ
นะฮะฝังใจอ่ะ
ครับ
เรียกเรียกว่าอะไรอ่ะอ่า รักหรือแค้นอะไรแบบมันฝังใจอยู่
ครับๆครับ
อ่า
แต่ไม่น่าเชื่อนะ คำพูดของอาจารย์เนี่ย ที่อาจารย์พูดคำว่า "ตอนนี้ไม่มีใครมาตีท่านแล้ว" โอ้โฮแบบมันปล่อย
ใช่มันไม่มีแล้วก็ก็มาเรียนรู้ปัจจุบันมันไม่มี
ครับ แล้วมันกลับมาเลยนะอาจารย์ผมอะหลุดออกมาเลยอะ
อ่า เนี่ยมันต้องมันต้องกลับมารู้ปัจจุบันตรงนี้
ครับ
แล้วมันจะรู้ว่าอดีตก็อย่างหนึ่ง
ครับ
ปัจจุบันก็อย่างหนึ่ง
ผมจำความรู้สึกนี้ได้อาจารย์
อ่า ใช่ใช่มันจะเป็นอย่างนี้แหละฮะ
โอ้โฮ ครับ
มันจะเรียนรู้ได้ทั้งอดีตอนาคตปัจจุบัน
แล้วก็ปัจจุบัน
เนี่ยมันจะเรียนรู้สติตัวนี้จะระลึกได้
ครับ
พอระลึกแล้วมันก็จบไปเหมือนกัน
ครับ
ทั้งอดีตทั้งอนาคตแต่ว่ามันก็มีข้อมูลเก็บจำเอาไว้ เนี่ยทั้งที่ดีทั้งที่ไม่ดีนี่แหละ
เหมือน เหมือนวันเนี้ย ไอ้ข้อมูลพวกนี้มันก็จะอยู่ในใจผม
อ่ามันจะมีอยู่แล้วเดี๋ยวมันมีเหตุปัจจัยอะไรตรงนั้นมาสติก็จะระลึกได้
เดี๋ยวผมก็จะระลึกได้อ๋อครับอาจารย์
อ่า แม้แต่ตัวที่อย่างนี้ท่านคิดว่าจะไป
ครับๆ
ไปไหนอ่ะ
กลับกุฏิ
ไปห้อง
ครับๆๆ
ตัวนี้ก็สตินะ
ครับๆ
สติเป็นตัวระลึกถึงอนาคตนะ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ไปนะ
ยังครับ
อ่าตัวนี้เป็นปัจจุบันอยู่นั้นเนี่ย
ครับ
อ่า
อ๋อ ใช่ ๆ อาจารย์ เมื่อกี้เนี่ยตอนที่ผมสวัสดีอาจารย์เนี่ย
เอ อ
ผมอะระลึกว่าจะไปแล้ว แต่อยู่
เออ
ๆ อะ ไอ้ความรู้สึกที่
อ่า
มันเกิดขึ้นมาอีก ผมก็เลยหยุด แล้วก็คุยคุยกับอาจารย์อีก
อ่าเนี่ย อ่าเนี่ยมันมีมันมีทั้งอดีตอตติอะระลึกถึงอดีตก็ได้อนาคตก็ได้ปัจจุบันก็ได้
ครับ ครับ ครับ
นะ
เออ มันเป็นช็อต ๆ ๆ เลยนะอาจารย์
อ่ามันจะเป็นอย่างนี้ของมันนะฮะ
อื
เพราะนั้นให้เจริญสตินะ
ม
โดยเฉพาะสติปัฏฐานนะ
ครับ
มันก็เนี่ย มันมาจากปัจจุบันเนี่ยก่อน แล้วมันสามารถรู้ถึงอดีตได้อนาคตได้นะ
โอ้ อันนี้มัน มันจะทำให้เราอะหลุดออกมาจากใจเราได้นะอาจารย์
ได้เพราะที่จะหลุดได้ก็เพราะว่ามันมีอดีตก็อย่างหนึ่ง
ครับ
ปัจจุบันก็อย่างหนึ่งอนาคตก็อย่างหนึ่ง
มันมีสติรู้ได้ไง
เอ
ไม่อย่างงั้นน่ะมันก็จะลงใจอยู่ตลอดเลย
อ
เนี่ยพออาจารย์พูดแบบเนี้ย
ใช่
มันทำให้ผมเห็นเลยอะ
อ่า
เห็นว่า อ๋อ ไอ้ที่เราลงใจเนี่ย เพราะเรามัวแต่ไปยึดมันอยู่อะ
ใช
ไปอยู่ในอดีตบ้าง
่
อนาคตบ้าง ปัจจุบันบ้าง มั่วกันไปหมดเลย
ใช่มันเป็นอย่างนี้แหละ
มันไม่ยอมถอนออก
อ่ามันเพราะว่ามันยังมั่วกันอยู่
ครับ ผมจำได้ ผมจำวัน
<laughs> เออ
วันที่อาจารย์พูดเรื่องเสียงได้ทันทีที่ผมหลุดออกมาปุ๊บเนี่ย
อ่า
ผมได้ยินเสียงชัดเจนเลยอะ
อ่า
ผมจำได้ผมผมจำวันที่ยืนตรงนั้นได้ผมพูดในโบสถ์ด้วยโอ้
ใช่มัน อ่า
อนุโมทนา
อ่าสาธุเป็นปัจจัยให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงอย่าได้ผุดได้เกิดเลย
อาจารย์พูดเหมือนแม่ผมอีกแล้ว
<laughs> เนี่ยทำไมไปนึกถึงแม่เพราะแม่เคยพูดคำนี้
ครับชอบ
เนี่ยก็สัญญาอดีตอีกเหมือนกัน
แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกดีๆนะอาจารย์
อ่าก็เป็นสตินะ
ครับครับ
ที่ระลึกได้ว่าเออแม่เคยพูดอย่างนี้เนี่ย
ครับและทุกครั้งด้วยนะที่อาจารย์พูดคำนี้ผมจะนึกถึงแม่ทุกครั้งเลย
เออ ใช่
มันไม่เคยลืม
เนี่ยก็เป็นสติในตอนที่ระลึกแล้วแต่พอต่อมาไปคิดนึกปรุงแต่งต่อไป
อ๋อ ครับไม่กลับ
จะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้อีกอ่ะ
อ๋อไม่มีครับพอพอนึกถึงแม่ปุ๊บมันกลับมาปัจจุบันเลยอาจารย์
เออ เออก็ได้เนี่ย
คือคือผมเห็นรูปรูปยืนเนี่ยคือเห็นนะครับอาจารย์ไม่ใช่รู้สึกตัวนะครับเห็นเห็นรูปยืนอยู่แล้วก็เห็นอาจารย์อยู่
อ่ะ อ่า
มันก็เลยไม่ปรุงอาจารย์เพราะว่าอาจารย์บอกผมเองว่าไอ้พวก่เนี้ยมันเป็นอดีต
อ่า ใช
พอผมรู้เนี่ยมันก็เลยไม่เกิดการปรุงแต่งไงครับ
อ่า อ่า
มันก็เลยกลับมามาปัจจุบันเร็วเร็วขึ้น
อ่า
จากทีแรกอ่ะตอนที่อาจารย์ยังไม่ได้บอกผมอ่ะที่พูดเรื่องขนมเปี๊ยะผมว่าหลุดไปขนมตุ๊บตับโอ้โหแล้วมันยึดไงมันยึดเพราะว่าอาจารย์ยังไม่ได้บอกผมไม่งั้นความรู้สึกตรงนั้นอ่ะผมไม่ออกมาหรอก
อ่า อ่า <laughs> อ่า ใช
ไม่งั้น่ผมไม่พูดหรอกอาจารย์แต่พออาจารย์พูดมาว่าท่านเอตอนนี้ไม่มีใครตีท่านแล้วนะโอ้ผมปล่อยเลยอาจารย์
อ่า
พอปล่อยปุ๊บอ่ะมันกลายเป็นปัจจุบันเลย
ใช่
มันก็มีอยู่แค่นี้ใช่ไหมครับ
มันมันสามารถมารู้ได้ เพราะเราเคยฝึกเอาไว้อย่างเงี้ยมันจะมาแต่ถ้าไม่ฝึกไว้อย่างงี้ก็ไม่มาหรอก
ครับ ใช่อาจารย์มันจะจมอยู่กับเรื่องพวกนั้นน่ะ
เออ ใช่
เหมือน
เขาเรียกเรื่องเก่าเล่าใหม่
คน ครับก็เหมือนชาวบ้านน่ะอาจารย์ที่เขาจมอยู่ในกองทุกข์ไม่ยอมปล่อยสักที
อ่า ใช่
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่เป็นอย่างนี้แหละ
เออนะ
สำนวนอภิธรรมก็เรียกว่าวิถีจิตวน
ครับ
เรื่องเก่าเล่าใหม่
น่ากลัวอาจารย์ <laughs> โอ้ยไอผมไม่นึกเลยนะว่าไอ้ขนมเปี๊ยะเนี่ยมันจะให้ประโยชน์ผมได้ขนาดนี้นะเนี่ย
<laughs> เออเนี่ยมันมีสัญญาอดีตนะแล้วสติก็ระลึกได้
มันมีเหตุเสมอ อืมครับ
แล้วก็เรียนรู้กับมัน
ครับอาจารย์อาจารย์ผมขอตัวก่อนนะครับ
อ่าสาธุ
โอ้โห ผมมีความรู้สึกผิด